เดี๋ยวมึงวางระเบิด เออเออกูเห็นแล้ว
แล้วมีแต่ไม่เจอแต่ตีนี้เราก็
ข้างในหมดยังอ่ะ เหลือกี่ตัว เข้าอยู่เดี๋ยวเปิดจุดให้มึงรอสวนกูเลยกูเดินไอ้นี่เลย เดี๋ยวกูช่วย มึงยิงได้ได้โปรด มันอยู่ตรงไหนบอสล่าสุด พี่นะ เฮ้ยมาช่วยก่อนไอ้ตั้มอยู่ไหนเนี่ย
กำลังไป
เออพี่ทำไปช่วยหน่อย ผมมานี่ซะแล้ว
รถมาจอดอยู่ข้างๆเราใช่ไหมพี่
ใช่
ผมโดดร่มไปจอด
เอาปืนไปยิงแล้ว เอาปืนไปยิงให้มันแตกไปเลย
เซอร์เวย์
หน้าต่างไหนหน้าต่างบนเหรอ ไม่หน้าต่างบนปะพี่ไม่รู้เลยยังไม่ เอา
ยิงกด ยิงกดไป
กระสุนมันไม่ค่อยมีไงกระสุนจะหมด
เอ๊ะผมเจอธงอะ
โอเค
อยู่ในป่านั่นแหละ
เยี่ยม
โอเค
เยี่ยมเยี่ยม
ใช่สองตัวทัน สองตัวนะสองตัว
ไม่ฟอนนี่ฟอน
ผม
นี่ไงใครเปิด
มัน ยิง
เยี่ยม พี่ล็อกนะพี่ล็อกบันไดอยู่ล็อกบันไดอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยยิงไม่ทัน ข้างนอกข้างนอกที่เดิมที่เดิม
เอา AK15 พี่ไปปะ
เต้ยังอยู่ตรงรถมันอยู่ปะ
ผมทุบรถอยู่พี่64%
เตียงอยู่ตรงนั้นไหมอะ มันเกิดแล้ววิ่งมาจากตรงนั้นน่ะต้องดูเตียงมันนี่
อืม ปอนปอนปอน ขวาขวาพี่ขวาพี่
สวยสวยสวย
กูจะมาตายอย่างนี้ไม่ได้ เต้พี่ตายแน่ลาก่อนน้อง
เออทำไม
เลฟไม่ดี ในตัวทัน
ตายซะไอ้สัตว์
มีอะไรที่พอจะพันผ้าได้ปะ
ตายโคโค่
สวย
สวย พี่ลงไปช่วย
สวย
ผมเคลียร์ปืนมาแล้ว
โหเอาสไนด์ส่องนะตรง
เล่น
ดู
อ่ะผมลากมาแล้ว
เสียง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 บอสเสียง
ตาย พาซ่า
สวยสวย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย อยู่ตรงด้านนู้นปะผมล็อกบันไดให้
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ล็อกบันไดให้อยู่
easy จุด22ตาย
อีซี่จุดสองตายโอเคผมล็อกบันไดแล้ว ตายสองตัวตายหนึ่งแต่ว่า ตายสอง
สวย
สวยสวย
ตายสามเหลือตัวหนึ่ง
สวย
อย่าลงมาอย่าลงมาอย่าลงมา
สี่เฮ้ย ตายห้า
ชั้นล่างชั้นล่าง
เดี๋ยวผมไปเช็คให้ ผมก็โลกหนึ่งอ่ะหรือจะไปเอายาดีวะ เดี๋ยว
โอ้บอสบอสบอสหน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
จัดการให้ ตาย
สวย
มียาปะดูให้หน่อยผมล็อกให้
ก้อนมาที่พี่หน่อย
ฮะมีตัวใช่ไหม
มีตัวมีตัวมีตัว
วันนึงผมเลือด10โลเลยพี่โลปะ
ไม่ลงไม่ลง
ร้อนผมมีระเบิดเดี๋ยวผมปาเช็คให้
เสียงมาเสียงมา ปาอัดหน้าประตูเลย
ร้อนมึงนะ
เอาเวฟไม่อยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ปาดหน้าประตูเลยใช่ปะ หน้าประตูไหน
ปาหน้าประตูเลย
ไม่พี่เมื่อกี้ผมจอฟ้ากำลังเข้าใหม่
เฮ้ยมัน ปาไปเลยเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ปาเลยปาเลย
ปาแล้ว ได้ตัวนึงได้
สวย
รู้เลยผมล็อกเขาอยู่ เอา fame point เลย
โอเคมาฆ่าแล้วกัน
จะไหวปะ นี่เสียงคนวิ่ง เรื่องตายระวังที่ตีไอ้นี่อยู่
เพิ่งแลน
กลางกลางถนน
อยู่บ้านอยู่บ้านอย่าเพิ่งอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านก่อนเลย
ระเบิดรถ
ไม่ได้อ่ะ อยู่บ้านอยู่บ้าน
ผมไปไม่ได้วะ
ตาย
อยู่บ้านนะ
ตายสองวอล